พระพุทธเจ้าเล็งดูแล้วว่า เศรษฐีอันนี้มี อะไรนะมี สามารถที่จะให้เศรษฐีนี้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยได้
ค่ะ
ก็เลยจึงบอกกับ พระโมคคัลลาว่า โมคคัลลานะเธอจงไปบ้านเศรษฐีนี้ที่ราชคฤห์
ค่ะ
ที่ราชคฤห์ แล้วก็ ไปปราบ พยศอะ
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่คะ
สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะว่าอันนี้เป็นขนมอินเดียเหรอคะคุณแม่
นี่ขนมอินเดียตั้งแต่พุทธกาล
เขาเรียกขนมอะไรคะคุณแม่คะ
เรียกขนมขาชา ขนมที่ในพุทธกาลที่เศรษฐีขี้เหนียวอยากกินน่ะเนี่ย
เศรษฐีเศรษฐี
เศรษฐีขี้เหนียวอยู่ไปเฝ้าพระราชา
ค่ะ
กลับมาเห็นเขาทำขนมกันก็เลยอยากกินมาก
ค่ะ
อยากมากก็บอกกับเมียว่าฉันอยากกิน ไม่สบายใจ นอนตอมใจอยากกินแต่ว่าไม่กล้าบอกเมียเมียจึงถามว่า อีนายจ๋า <laughs> นายเป็นอะไร
ค่ะ
นายไม่สบายใจเรื่องอะไร ว่า ไม่มีอะไรหรอกฉันอยากกินขนม
อืม
อยากจะกินขนมมากเลยขนมเบื้อง เมียก็บอกโอ้นายเดี๋ยวฉันทำให้ แล้วฉันจะทำไปแจกคนในหมู่บ้านด้วยนะ เศรษฐีขี้เหนียวก็เลยบอกว่า มันเรื่องอะไรของเธอ
อื
<laughs>
ม
เมียก็รู้แล้วว่า
ไม่อยากแจก
ไม่อยากแดก
อยากกินคนเดียว
อย่างนั้นฉันก็จะทำนะ ฉันก็จะให้คนในบ้านเราได้กินด้วย
อืมเสร็จ
เศรษฐีขี้เหนียวก็ถามอีกเรื่องอะไรของเธอ
อ๋อ ไม่อยากแจกอยากกินแค่คนเดียว
<laughs> ไม่อยากแจก แล้วพอพูดไปพูดมาก็คือไม่ให้ลูกไม่ให้เมียกินทั้งนั้นแหละ
อืม
จะกินคนเดียวแต่ว่าถ้าทำข้างล่างเดี๋ยวกลิ่นมันก็จะไป คนก็จะได้กิน
ดึงดูดคนอื่น ดึงดูดคนอื่นมาอยากกินด้วย
จะได้ ใช่กลัวว่า คือกลิ่นก็ไม่ให้ใคร
ได้ดม
ได้ดม
กลัวว่าเดี๋ยวเขามาขอเหรอคะ
<laughs> ขี้เหนียวจัด ใช่ขี้เหนียวจัด ก็เลยพระพุทธเจ้าเล็งดูแล้วว่า เศรษฐีอันนี้มีอะไรนะมี สามารถที่จะให้เศรษฐีนี้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยได้
ค่ะ
ก็เลยจึงบอกกับ พระโมคคัลลาว่า โมคคัลลานะเธอจงไปบ้านเศรษฐีนี้ที่ราชคฤห์
ค่ะ
ที่ราชคฤห์ แล้วก็ ไปปราบ พยศอะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ก็ พระอานนท์พระโมคคัลลาก็เลยใช้ฤทธิ์
โมคลา
ไปที่หน้าต่าง ไปใช้ฤทธิ์ไปที่หน้าต่างพอเมีย
เขากำลังทำอยู่เหรอคะ
เขากำลังทำท่ากันแล้ว พอพระโมคคัลลาไปอยู่ที่หน้าต่างเมียเอา ไอ้ แป้งลงกระทะแป้งก็บาน บอกว่าฉันบอกให้เธอทำนิดเดียวทำนิดเดียวแค่ปลาย ก็โมโหเมีย ทำเอง ก็เอาปลาย ตะพีอะแตะไปนิดเดียวถึงมันก็บานไปติดของเมียบานกันใหญ่เลย <laughs> อ้าวสมณะมาลอยอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นพระโมคคัลลา
ค่ะ ที่มันบานเพราะว่าฤทธิ์พระโมคคัลลาหรือว่าไงคะแม่
ใช่ใช่ฤทธิ์พระโมคคัลลาว่า เหนื่อยก็จับไอ้นี่ดึงกันพระก็ไม่ยอมไปพระโมคคัลลาก็ไม่ไปพระโมคคัลลาก็เดินจงกรมมั่งนั่งสมาธิมั่ง
ก็คือยังอยู่บริเวณตอนที่เขากำลังทอดอยู่อย่างเงี้ยเหรอคะ
ยังอยู่บริเวณตอนที่เขาทอดนะเขาก็ อุ้ย จะกินให้สบายใจซะหน่อยเอง <laughs> ก็เลย ก็จะแบ่งอ่ะจะแบ่ง ให้นิดเดียว
ค่ะ
ก็เยอะขนมกัน เยอะกันกับเมียเยอะจนเหนื่อยพอเหนื่อยแล้วมันหายยาก <laughs> ก็เลยสุดท้ายก็เลย ไปอะไรอะ ไม่จำได้ไม่หมดหรอกมันก็เรื่องมันก็เล่าไปเรื่อยๆ <laughs> แต่รู้ว่า รู้ว่าเขาพระพุทธเจ้าบอกกับพระโมคคัลลาว่า พระทั้ง500เนี่ยอยู่ที่เชตวันเนี่ยรอจะฉัน เนี่ยมื้อ
ขนมขาชา
ขนมไอ้ขนมเบื้องนี่แหละรอทั้ง500นี่แหละ
ค่ะ
ก็ พอเหนื่อยมากก็เลย ถวายละถวายพระโมคคัลลาละมาพระโมคคัลลาบอกไม่ได้ ต้องไปถวายพระบรมศาสดาที่เชตวัน
โอ้มันไกลนะแม่จากราชคฤห์ที่เรานั่งรถมามันตั้งหลายชั่วโมงนะ
มันไกล อืม ใช่แต่นี้เศรษฐีก็บอกฮัชชาไปถึงเชตวันเลยเหรอ แล้วจะไปยังไงนี่
ค่ะ
ความอยากขนมหมดไปนะตอนนี้
<laughs>
ความอยาก พระโมคคัลลาก็เลยบอกว่า ให้เดินไปแค่หัวกระไดนี่แหละเดี๋ยวเราจะพาไป
อืม
ลงไปที่หัวกระไดก็จะถึงเชตวันเลย ด้วยฤทธิ์ของพระโมคคัลลาก็ ใช้ฤทธิ์ พอเศรษฐีเดินมาถึงหัวกระไดก็ ถึงประตูเชตวันพอดี
โอ้
แล้วก็เลยได้
โดยอานุภาพของพระโมคคัลลา
ใช่ อานุภาพของพระโมคคัลลาแล้วก็ได้ ไปกราบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ เทศนะ เทศบรรลุเป็นโสดาบัน
ค่ะ
คนขี้เหนียวก็มีกรรมนะ มีกรรมของเขาอะแต่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ควรแก่การขัดเกลาเศรษฐีคนนี้ควรแก่การขัดเกลา
อืม
น่าจะบรรลุโสดาบัน แล้วก็
ค่ะ เป็นตำนาน
คนมีตังค์แล้วไม่ได้กินนี่นะมันเหมือนไม่มีนะ
ค่ะ
มีตังค์แล้วไม่ได้ใช้นี่เหมือนไม่มีอ่ะโอ้โหแม่นะขอให้แม่มีตังค์เถอะ
ซื้อถวายพระหมดแน่นอน
แม่ ไม่ได้อะไร ไม่เข้าใจ แม่เข้าใจวิถีของกรรมอะกรรมเวลากรรมมันทำงานอะเวลาเราอยากอะไรมันก็ไม่มีนะ
ค่ะ
ตอนที่เราอยากมันก็ไม่มีจะให้เรากินอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
มีโอกาสบางคนก็ไม่สบาย
พอเรามี พอตอนเรามีที่กินทุกอย่างเขาก็ไม่ให้เรากินอีกโรคภัยไข้เจ็บมาโอ้ยวาสนา วาสนา
อาวุธใดเนาะ
วาสนาผู้ใดเนาะ นี่จบ ขนม
ค่ะชา
ค่ะชา
เป็นตำนานเลยใช่ไหมคะแม่
เป็นตำนานอันนี้เขามีหมู่บ้านของราชคฤห์เลยนะ
ที่ทำ
ที่ทำขนมอันนี้มาตั้ง2,000
นมขาชา
กว่าปีเนี่ย
ไม่ใช่แม่แล้วเขาจะไม่กินขนมอย่างอื่นกันบ้างเลยเหรอคะ
เขากินกันมาเป็นพันๆปีแล้วลูก
โอ้ เป็นของขึ้นชื่อใช่ไหมคะ
เป็นของขึ้นชื่อใช่
โอ้
ราชคฤห์นะราชคฤห์เมืองเดียวเมืองอื่นไม่มี ต้องราชคฤห์เท่านั้นแล้วเป็นขนมที่
อืม
พาเศรษฐีไปถึงเชตวันภายในพริบตา
อืมสาธุ
โอ้ยแม่เห็นนะ
งั้นเดี๋ยวหนูก็รอกินจากรอต่อจากพระได้ใช่ไหมคะ
อย่าเพิ่ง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 นะลูกทำใจให้เป็นกุศลก่อน
ว่าตั้งใจไปกินตะไคร้เลย
ทำใจเป็นกุศลไปก่อนลูกถวายพระก่อน เสร็จแล้วขนมขาชา
เกือบ เกือบไปเป็นเปตานังแล้ว
นะ
ตำนานแห่งขนมขาชา
เขาเรียกขนมเบื้องนะเขาว่าแผ่นมันมีหลายๆชั้นติดติดกันเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่า
มันก็คล้ายๆไอ้พับของฝรั่งไหมแม่
ใช่มันเหมือนโรตีกรอบอะโรตีกรอบบ้านเราอะ
อืม
แต่ว่า ดึงกันสองคนผัวเมีย ดึงจนหายากอะดึง เหนื่อย เหงื่อกันแตก ตอนที่แบบว่า เดี๋ยวแม่มาเล่าใหม่นะว่าแม่
ได้ได้เดี๋ยวเราต้องมีตอนต่อไปนะคะ
อ่าได้
โอเคค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้สวัสดีค่ะ อาศีล